อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมเต้ SteppeNWolf นะครับวันนี้ก็จะมาแก้มือนะครับวันนั้นเอามันไม่ตายนะครับวันนี้ผมกินนูเวลมาเรียบร้อย นี่ นูเวลนะครับชาโจม มาลองดูกันว่าจะทำยังไงให้ Arthur ตีสองทีแล้วเยติตาย อ่า กดแหลก ตอนนี้ buff ไปห้าร้อยสามสิบนะครับ อันนี้คือยังเป็นฉายาออไม้อยู่นะแล้วเดี๋ยวกดพูอีกดูซิจะตายไหมวันนี้ <coughs> ไหนดูซิ เทิร์นไม่พอ อืม <coughs> อันนี้คือยังไม่ได้กดพูนะ อ่ะเคลียร์ทิ้งก่อน เดี๋ยวลองกดพลุ กด อันห้าสิบอย่างเดียวก่อน ดูซิเป็นไง ตาย <coughs> อืม ก็ต้องใช้บัฟทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบนะครับของผม อันนี้คือ คอลทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉายาใช้ออไม้นะครับ ยังไม่ได้กดบัฟเต็มที่ ไหนลองกดเต็มดิ ปึ๊บ อ่ะ เปลี่ยนฉายาด้วย อ่า Lord of Night ไม่ใช่ มีอันนึงเดี๋ยวนะ Freedom นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหน หกร้อยยี่สิบห้า ลองสิ <coughs> ก็แรงขึ้นไปอีก เออ งี้น่า น่าลองเอา เมอร์ลินสักทีดิ ไหนดูซิเมอร์ลินเป็นไง โอ้ เมอร์ลินก็เกือบๆอยู่นะ <coughs> สองตัวกับเมอร์ลิน ตายได้ เอองี้ก็ใช้ ค่า turn แรกได้ดิ ไหนดูซิดูซิ นี่ทำไมรอบนี้ไม่ตาย <coughs> เอาใหม่สิ แล้วทำไมเมื่อกี้ตายล่ะ <coughs> ถ้าเพิ่มเป็น อ่า เป็นประดับไอ ประดับฟ้าผมว่าตายนะ แต่ว่า แล้วก็ทำตรงนี้เป็น ชุด หนึ่งเจ็ดห้าบวกสิบ ผมว่าตาย ผมว่าตาย แต่ตอนนี้ผมก็บรรลุเป้าหมายแล้ว คือ Arthur สองทีตายได้ กวนอูทีเดียวตายแน่นอน ถ้าถ้าบัฟขนาดนี้ คือจริงๆอ่ะผมอ่ะทำได้นานแล้ว แต่ว่า ปัญหาของผมคือ <coughs> ผมต้องการหาสูตรที่กวนอูอ่ะยังทีเดียวไม่ตาย ให้ Arthur หรือเมอร์ลินได้ปิด เพราะว่าถ้าฆ่าด้วยตัวเดียวเนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่า แต่ว่า ยังไงดีอ่ะ มันพออัด buff ทะลักอย่างเงี้ย มัน มันก็กลายเป็นว่า กวนอูมันทีเดียวตายไปเลย มันได้ อี พี น้อยกว่า แสดงว่า damage ของไอ Arthur กับเมอร์ลินมันยังแกว่งๆอยู่ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ เพราะว่าบางทีก็ตายบางทีก็ไม่ตาย เมื่อกี้ตาย ตอนนี้ไม่ตายกะ <coughs> ลองหาทางให้ Arthur ได้ออก turn แรกเนี่ยสองทีดูมั่งดีกว่า มันร้อยหกสิบเจ็ดเหรอ ก็ต้องมีตัวเร่ง วา เอาตัวไหนออก ก้าวหางออก โอ้ก้าวหางยังทีเดียวตาย บ้าไปแล้ว <coughs> บัฟทะลักล้นหกร้อยยี่สิบห้า จริงๆเคยทำได้มากกว่านี้นะ แต่ว่ามันต้องมีอ่า บัฟจากไอ้ที่จบดันกิวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงดันกิว สักพักละ อ่า เดี๋ยวนะ ลองสิ ฉายา ฉายาต้องน่าจะต้องเป็น All Might เอา เอ้ย เป็น แม็กนี้ ลองแม็กนี้ดู พอแม็กนี้ได้ Action Power เยอะกว่า ลองดูซิ ขาดหนึ่ง เนี่ย บางทีมันก็ตาย บางทีก็ไม่ตาย <coughs> Arthur เมอร์ลิน ถ้าเกิดมัน มันทีเดียวตายนะ โห จะเวลเยติ ง่ายมากเลย ไม่ต้องกดใบกันมอนลุมเท่าไหร่ เพราะว่ามันลุมไม่น่าทันหรอก เพราะตายตั้งแต่ turn แรกเลย เก็บของหมดแล้ว <coughs> แปลกนะ ทำไมบางทีตายบางทีไม่ตาย เนี่ย เก็บของเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ turn แรกสบาย damage มันแกว่งค่อนข้างเยอะเลย <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวหาทางเติม damage มันเข้าไป คิดก่อน คิดก่อนว่าทำไงดี โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน เป็นคลิปสนุกสนุก มาทดลองมาแก้มือ ให้ Arthur มันตี ตัวเดียวแล้ว <coughs> ตีสองทีแล้วก็เยติตายเลยนะครับ ก็ สนุกสนุก ไหนลองดูดิ น้องหมาเป็นไง เอาอีกสักหน่อย อ่ะทำไมหายอ่ะ หมาไม่น่าตายเพราะหมามันมันจะถึกกว่าเนี่ย มันเหลือค่อนข้างเยอะ <coughs> เดี๋ยวลองเอา Arthur อย่างเดียวดูซิ โอ้ อันนี้มันได้มาตั้งเจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดกดไป อ๋อ เออ ลืม skill ของวานะครับ ไอตัวที่เป็นเป้าหลักเนี่ย มันจะได้ไอได้ เอ พี เยอะกว่า ลืม ลืมสนิทเลย <coughs> เดี๋ยวลองใหม่สิ Arthur ตัวเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ ลืม นี่ เกินแน่นอน <coughs> มันก็ไวจริงนะ <coughs> แต่ข้อเสียมีนะ เพราะว่าอย่างปกติเนี่ย ถ้าเราไปข้าม turn ไป อ่า ไปฆ่า turn ที่สองเงี้ย monster มันมีโอกาสที่จะติดบวก อย่างนี้ ลองดูซิติดไหม <coughs> เนี่ย มีติดบวกโบนัส มันอาจจะได้เยอะกว่าก็ได้ แต่ว่า เอ่อ มันก็ใช้เวลาเยอะกว่า ไม่รู้คุ้มไหม แต่ว่าถ้าในกรณีที่มันลุมสามตัวเนี่ย แล้วตัวอื่น เคลียร์หมดด้วย มันผม ผมดูว่ามันใช้เวลาน้อยกว่านะ ถ้าแบบข้าม turn มาแล้วปล่อยลุม ทำเล่นสนุกสนุก <coughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้มีสาระอะไรมากแค่มาทดลองของเฉยๆ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ